เรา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 เห็นมาสักพักแล้วพี่เรื่องเกี่ยวกับอะไรเงี้ย ทั้ง ทั้งช่องอวตารต่างๆที่เราแบบว่าโดนเอ่อโดนเขาเรียกว่าอะไรเขียนเขียนเรื่องราวที่มันไม่ไม่ถูกต้องนะครับผมแล้วก็เรื่องของเว็บเรื่องของ อ่าพวกมิจฉาชีพออนไลน์ที่เราค่อนข้างเจอมา <coughs> สักพักหนึ่งแล้วครับผมอืมก็เลยก็เลยเดินทางมากรุงเทพวันนี้มาจากอุบลเดินทางมาต่อที่นี่เลยครับเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้เอง
คือมันมีหลายแพลตฟอร์มนะที่เราเจอ
หลายแพลตฟอร์มครับไม่ไม่ว่าจะเป็น อ่าทางทุกแทบแทบทั้ง TikTok ทั้งเฟซอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ เปิดมาแล้วเจอทุกวัน เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะยังไงดีเราต้องไปแล้วดีกว่าไม่งั้นคนจะหลงเชื่อเยอะมากเพราะตอนนี้คือมัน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 ระบาดมากครับ
ลักษณะของการ หลอกลวงมันเป็นยังไงเหมือนเอาภาพเก่าคลิปเก่าเรามาดัดแปลง
การหลอกลวงอ่ะคือจริงๆแล้วผมมีคลิปเนาะมันมันค่อนข้างที่จะแนบเนียนมากครับ เนียนมากจริงคือมันเหมือนจริงจนเรา แยกไม่ออกเลยเนี่ยอันนี้คือหน้าเราครับเขา อันนี้คือหน้าเราแต่ว่าไม่ใช่เรา
อันนี้ก็ยังอยู่
ยังอยู่ ยังอยู่แล้วก็มีคนดูหลายหลายล้านมากเลยครับ
คือคือคลิปเนี่ยมันเป็นคลิปที่เราเอ่อทำอีกอย่างหนึ่งแต่ว่ามันมาถูกแปลงเสียง
ใช่
ดัดแปลงปากอะไรพูดเนี่ยก็คือเป็น
ใช่ ครับอ่าเขาเรียกว่าอะไร คลิปต้นฉบับมันมีอยู่ครับมันคนละอย่างกับที่เขาทำเลยแต่เสียงเหมือนมากแบบเหมือนกับเหมือนจนแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอืม
และหลายคนเจอไหมในวงการอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วคนอื่นน่าจะเจอเหมือนกันครับแต่ไม่รู้ว่าเขาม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 าทะเลมาให้ตรวจสอบหรือเปล่าแต่ว่าผมเองอ่ะ ผมเจอไม่กี่ครั้งผมรีบมาเลย
และหลายคนที่เขาเป็นผู้ติดตามเราแฟนคลับเราก็ไปหลงเชื่อ
ลงเชื่อใช่ใช่ครับ
อยากจะฝากเตือนยังไงเพราะว่าอ่ามันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ก็ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นช่องต่างๆที่มันที่มันเด้งขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่เป็นเว็บเรื่องของการพนันอะไรเงี้ยผมอยากจะเตือนว่าให้ระมัดระวังอย่ากดอย่าทำตามอย่าหลงเชื่อ ไม่มีอาชีพไหนดีเท่ากับทำงานทำมาหากินครับเรื่องพวกเว็บเนี่ยคือยังไงก็ไม่ได้ครับ
อยากให้ช่วย report อะไรด้วยไหม
จริงๆแล้วกด report ช่วยกันก็ดีครับกด report กดรายงานแล้วก็ กดให้ ให้มันหายไปแต่แม้ถึงแม้จะยากเนาะแต่อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยกันหนึ่งไม้หนึ่งมือครับอืม
แต่มันติดปัญหาตรง ตรงแพลตฟอร์มเนี่ยแหละเนาะ
ถ้าแพลตฟอร์มมันอนุญาตพี่แพลตฟอร์มเนี่ยอนุญาตให้ให้ให้เว็บยิง ad นะคิดดู ถูกไหม
อันนี้คือมันยิง ad ใช่ไหม
ยิง ad ขนาดขนาด
มันปิดไปบ้างหรือยังหรือว่าเพิ่งมาร้องแล้วก็ยังไม่ได้ปิด
ผมบาบปิด เพราะว่าแอปเองอ่ะยังให้ยังอนุญาตให้ทาง เว็บเข้ามาโฆษณาเลยมันแปลว่าอะไรทำไมแอปไม่กลั่นกรองว่าเนี่ยคือเว็บนี่หว่าไม่รับยิง ad ไม่ได้แต่อันเนี้ย คนธรรมดาโพสต์ผิดกฎชุมชนแต่ว่าเว็บไม่ผิดกฎแปลว่าอะไรแพลตฟอร์มเขาก็
เพราะว่ามัน
อืมนั่นล่ะ
มันเสียเงิน
<laughs>
ของหนู อ่ะอ่ะอันนี้ของใครเอ่ย
อ่าผมผมอันนึงดีไซน์อันนึง
ของหนูอันไหน
อันนี้น่าจะของผม
โอเคไป พี่น้ำน้องบิ๊ก
จ๋า
ไม่ออกใช่ปะ
บิ๊กเดี๋ยวไอ้
คือพี่จะขอเบอร์เอาไว้ก่อน
ผู้ใหญ่บ้าน
แป๊บนึง
เดี๋ยวไอ้ขอแยกเลยเพื่อไปแจกกะรีบ
อะไรก่อนนะ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
ศูนย์ห้าสามสี่
ศูนย์ห้าสาม
สามสี่จ้ะ
สี่โอเคค่ะพี่จากปากแซบนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีประเด็นอะไรเดี๋ยวพี่ขออนุญาต
อ๋อปากแซ่บ อ๋อ คนดู
สอง
ปตะกร้าได้ไหมเนี่ย
ไปแล้วพี่
ปตะกร้าได้ไหมเนี่ย พูดมาเดี๋ยวเขามีมาเลยเนี่ย ไปไปเขาสัมภาษณ์ต่างหาก ตรงไหนดีตรงนั้นไหมพี่ ตรงนั้นปะ รอมา เอาอย่างแนว
ยืนยืนยืน
โอเค ไม่ของเขา
ไม่ตัวนี้สียังไม่สาม ขยับมานี่ก็ได้
ได้ครับมา
คือวันนี้เห็นบอกว่าเรามาร้องทางตำรวจไซเบอร์
ครับผม
มันเห็นบอกว่ามันมีเรื่องของการชักชวนเล่นการพนัน
ใช่ก็คือจริงๆแล้วเรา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 เห็นมาสักพักแล้วพี่เรื่องเกี่ยวกับอะไรเงี้ย ทั้ง ทั้งช่องอวตารต่างๆที่เราแบบว่าโดนเอ่อโดนเขาเรียกว่าอะไรเขียนเขียนเรื่องราวที่มันไม่ไม่ถูกต้องนะครับผมแล้วก็เรื่องของเว็บเรื่องของ อ่าพวกมิจฉาชีพออนไลน์ที่เราค่อนข้างเจอมา <coughs> สักพักหนึ่งแล้วครับผมอืมก็เลยก็เลยเดินทางมากรุงเทพวันนี้มาจากอุบลเดินทางมาต่อที่นี่เลยครับเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี่เอง
คือมันมีหลายแพลตฟอร์มนะที่เราเจอ
หลายแพลตฟอร์มครับไม่ไม่ว่าจะเป็น อ่าทางทุกแทบแทบทั้ง TikTok ทั้งเฟซอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ เปิดมาแล้วเจอทุกวัน เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะยังไงดีเราต้องไปแล้วดีกว่าไม่งั้นคนจะหลงเชื่อเยอะมากเพราะตัวนี้คือมัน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 ระบาดมากครับ
ลักษณะของการ หลอกลวงมันเป็นยังไงเหมือนเอาภาพเก่าคลิปเก่าเรามาดัดแปลง
การหลอกลวงอ่ะคือจริงๆแล้วผมมีคลิปเนาะมันมันค่อนข้างที่จะแนบเนียนมากครับ เนียนมากจริงคือมันเหมือนจริงจนเรา แยกไม่ออกเลยเนี่ยอันนี้คือหน้าเราครับเขา อันนี้คือหน้าเราแต่ว่าไม่ใช่เรา
อันนี้ก็ยังอยู่
ยังอยู่ ยังอยู่แล้วก็มีคนดูหลายหลายล้านมากเลยครับ
คือคือคลิปเนี่ยมันเป็นคลิปที่เราเอ่อทำอีกอย่างหนึ่งแต่ว่ามันมาถูกแปลงเสียง
ใช่
ดัดแปลงปากอะไรพูดเนี่ยก็คือเป็น
ใช่ ครับอ่าเขาเรียกว่าอะไร คลิปต้นฉบับมันมีอยู่ครับมันคนละอย่างกับที่เขาทำเลยแต่เสียงเหมือนมากแบบเหมือนกับเหมือนจนแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะอืม
และหลายคนเจอไหมในวงการอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วคนอื่นน่าจะเจอเหมือนกันครับแต่ไม่รู้ว่าเขาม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 าทะเลมาให้ตรวจสอบหรือเปล่าแต่ว่าผมเองอ่ะ ผมเจอไม่กี่ครั้งผมรีบมาเลย
และหลายคนที่เขาเป็นผู้ติดตามเราแฟนคลับเราก็ไปหลงเชื่อ
ลงเชื่อใช่ใช่ครับ
อยากจะฝากเตือนยังไงเพราะว่าเอ่อมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ก็ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นช่องต่างๆที่มันที่มันเด้งขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่เป็นเว็บเรื่องของการพนันอะไรเงี้ยผมอยากจะเตือนว่าให้ระมัดระวังอย่ากดอย่าทำตามอย่าหลงเชื่อ ไม่มีอาชีพไหนดีเท่ากับทำงานทำมาหากินครับเรื่องพวกเว็บเนี่ยคือยังไงก็ไม่ได้ครับ
อยากให้ช่วย report อะไรด้วยไหม
จริงๆแล้วกด report ช่วยกันก็ดีครับกด report กดรายงานแล้วก็ กดให้ ให้มันหายไปแต่แม้ถึงแม้จะยากเนาะแต่อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยกันหนึ่งไม้หนึ่งมือครับอืม
แต่มันติดปัญหาตรง ตรงแพลตฟอร์มเนี่ยแหละเนาะ
ถ้าแพลตฟอร์มมันอนุญาตพี่แพลตฟอร์มเนี่ยอนุญาตให้ให้ให้เว็บยิง ad นะคิดดู ถูกไหม
อันนี้คือมันยิง ad ใช่ไหม
ยิง ad ขนาดขนาด
มันปิดไปบ้างหรือยังหรือว่าเพิ่งมาร้องแล้วเขายังไม่ได้ปิด
ผมบาบปิด เพราะว่าแอปเองอ่ะยังให้ยังอนุญาตให้ทาง เว็บเข้ามาโฆษณาเลยมันแปลว่าอะไรทำไมแอปไม่กลั่นกรองว่าเนี่ยคือเว็บนี่หว่าไม่รับยิง ad ไม่ได้แต่อันเนี้ย คนธรรมดาโพสต์ผิดกฎชุมชนแต่ว่าเว็บไม่ผิดกฎแปลว่าอะไรแพลตฟอร์มเขาก็
เพราะว่ามัน
อืมนั่นล่ะ
มันเสียงมัน
<laughs> เอซี่ว่าไงบ้างคนดูเท่าไหร่
คนดูหมื่นหก
โอ้พี่น้องคอยจะ
แจ็คแสนคนเมืองแจ็คแสน
เมื่อกี้เท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่นอ่า
คนติดตามเพิ่นหลายอยู่แล้วล่ะ
เอฟ ซี มาโอเค
ถ่ายรูปมาแล้วแมว ถ่ายรูปอัน ที่พากันไปใส่ต่อ
ไปเซ็นสัญญาต่อครับ
เซ็นสัญญาค่ายไหน
มาครับพี่
ไปเซ็นสัญญาค่ายไหน
เซ็นสัญญางานฮะ
ไข่มวย โอเค เอฟ ซี เราลงไหม
ลงเลยครับ
เออเดี๋ยวเรามา ชัดเจนไหมแต่จริงๆแล้ววันนี้ แต่จริงๆแล้ววันนี้คือหลายเรื่องนะไม่ได้แต่ว่าเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับ เรื่องที่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับสาธารณะเราก็ไม่ได้พูดแต่ว่าไอ้หลังบ้านหลังอย่างที่เกี่ยวกับพวกช่องอวตารที่แบบน้ำดาคนนั่นสิคอยกับฝากเพื่อนดูแลเหมือนเลยพี่น้องว่าจะเป็นช่อง TikTok ช่องทางบ้านฟ้าอะไรที่มีประเด็นเกี่ยวกับ การแบบใส่ร้ายป้ายสีเงี้ยอันนี้ก็คือส่งตรวจสอบหมดแล้วแต่พูดไม่ได้เพราะไม่ใช่เรื่องของทางการ
อีกห้านาที
ครับผม เรื่องอันนี้เหรอครับเรื่อง
ใช่ค่ะ
ว่าว่า ได้ได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอชม
ดูดกันติดปะเนี่ยดูดกัน
ดูดกันเฉย
อืม
พี่เดมน้องวางไว้ต่ำๆ
ได้เลยครับ
ประมาณนี้
ได้ได้
เฮ้ยซอนเนี่ยคุณนะ
อ่า
<laughs> เหมือนเห็นอยู่หน้าเราอยู่เลย
<laughs> ใช่ เราทำข่าวคุณอยู่
เออ ถามเลยเดี๋ยวพี่
ตลอด
เรื่องอะไรบ้างครับ
ทำไมถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันมีคำถามที่เหมือนกับคนถามกันเยอะอะไรเงี้ยอยากช่วยเล่านิดนึง
ได้ครับ
แป๊บนึงนะพี่ดิม
บอกแล้ว
แป๊บนึงนะ ขอตั้ง